สิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติ ไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม กสิกร
สาวกาญจนา อินตะวัง เกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพทำไร่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เจ้า วันเดือนปีเกิดของน้องก็คือ น้องเกิดวันพฤหัสบดีที่ 31 มีนาคม พ.ศ. 2531 อายุ ณ ต๋อนนี้ก็คือ 32 ปี๋เจ้า ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 28 หมู่ 4 บ้านแม่ยิ่ง ตำบลหนองหล่ม อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง วุฒิการศึกษา มัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยเจ้า อาชีพก๋านทำเกษตร ณ ต๋อนนี้อาชีพก๋านทำเกษตรเป๋นเกษตรกรสาขาอาชีพทำไร่ มีพื้นที่ทำเกษตรทั้งหมดอยู่ตี้ 240 ไร่ ปี๋ก๋านผลิต ปี๋ก๋านผลิตตี้ พ.ศ. 2563 แบ่งเป๋นพื้นที่ก๋านปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อยู่ 120 ไร่ ของตนเอง 34 ไร่ พื้นที่เจ้าอยู่ตี้ 86 ไร่ ปลูกข้าวนาปี๋ประมาณ 100 ไร่ เป๋นของตนเอง 8 ไร่ เช่า 92 ไร่ ปลูกมันสำปะหลัง 20 ไร่ เช่า เป๋นพื้นที่เช่าทั้งหมด ทำก๋านประมง เลี้ยงป๋านิลจ๋ำนวนหนึ่งบ่อ ซึ่งเป๋นของตนเอง ปศุสัตว์ เลี้ยงกระบือจ๋ำนวนสามตั๋ว ปลูกผักสวนครัวจ๋ำนวนหนึ่งงาน สำหรับบริโภคในครัวเรือน และแจกจ่ายเพื่อนบ้านเจ้า ในส่วนนี้จะเป๋นพื้นที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จ๋ำนวน 34 ไร่ ตี้เป๋นพื้นที่ในส่วนของตั๋วเองเจ้า ขั้นตอนก๋านจัดก๋าน ระบบก๋านปลูกและก๋านดูแลรักษาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ขั้นตอนแรกคือก๋านเตรียมดิน ก๋านเตรียมดินขั้นตอนแรกของน้อง น้องจะใช้รถไถติดผานสาม ไปไถพรวน เปิดหน้าดิน ไถกลบ ต่อซังข้าวโพด ก่อนจะใช้เวลาในก๋านตากดินประมาณ 15 วัน แล้วก็โรยปูนขาวทับลงไป โรยปูนขาวทับลงไปเพื่อ โรยปูนขาวทับลงไปก่อนทำก๋านไถกลบผานหกครั้งตี้สอง เนื่องจากสภาพดินของน้องในแปลงนี้เป๋นดินล้วนปนทรายเจ้า ดินล้วนปนทรายมักจะมีสภาพดินจะเป๋นกรดถึงกรดจัด ก๋านใส่ปูนขาวเพื่อปรับสภาพความเป๋นกรดด่างหื้อเหมาะสมกับก๋านปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และหื้อได้ผลผลิตตี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเจ้า ก๋านบำรุงดิน ส่วนมากน้องจะใจ๊ปุ๋ยอินทรีย์ โดยก๋านทำปุ๋ยหมัก โดยก๋านทำปุ๋ยหมักเป๋นของตนเอง ทำด้วยตนเอง เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์หื้อกับดิน หื้อดินของเฮามีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ก๋านใจ๊สารชีวภัณฑ์ นำเชื้อราเมตาไรเซียมผสมกับน้ำหมัก และผสมกับน้ำหมักตี้เฮาหมักด้วยตนเอง นำมาฉีดพ่นในดินเพื่อฆ่าดักแด้ หนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุด และแมลงในดิน ใจ๊เครื่องมือ ใจ๊เครื่องจักรกลในก๋านคุมหญ้า โดยเฮาจะใจ๊เครื่องติดกับพ่วงลากรถไถ เพื่อลดความประหยัดในก๋านใจ๊แรงงาน ประหยัดเวลา และปลอดภัยต่อร่างกายของเฮาเจ้า ขั้นตอนวิธีต่อไปก็คือเป๋นวิธีก๋านปลูก วิธีก๋านปลูก ก่อนตี้เฮาจะปลูกเนี่ย เฮาจะมาตรวจเช็คสภาพของเครื่องปลูกของเฮาก่อนว่า เครื่องปลูกอยู่ในสถานะตี้พร้อมตี้จะใจ๊ก่อ ก๋านตี้เฮาจะลงปลูกได้ เฮาต้องบำรุงรักษา จากประสบการณ์คือเฮาต้องหยอดน้ำมันหื้อกับเครื่องปลูกของเฮาเพื่อมันจะได้หมุนดีขึ้น จะได้ใช้งานได้ดียิ่งขึ้น ก๋านใจ๊เครื่องปลูกนี่ส่วนมากเฮาจะมีตั๋วหยอดข้าวโพดกับก๋านใส่ปุ๋ยพร้อมๆ กั๋น เพื่อเป๋นก๋านรองพื้นปุ๋ยไปในตั๋ว ทดสอบความชื้น ก่อนตี้เฮาจะลงก๋านปลูกข้าวโพดแต่ละครั้ง เฮาจะทดสอบความชื้น คือเฮาไปตรวจสอบในดินนะคะ ไปตรวจสอบในดินว่าค่าความชื้นของดินน่ะ มีมากน้อยเพียงใด ก่อนตี้เฮาจะหยิบดินขึ้นมา ปั้นขึ้นมาดูว่าความชื้นในดินน่ะ พอเหมาะก่อ ว่าเฮาจะปลูกได้ก่อ ว่าสมควรปลูกได้หรือเปล่าเจ้า ใช้เครื่องหยอดเมล็ดข้าวโพดแบบสี่แถว โดยก๋านน้องจะปรับจานปลูกหื้อเหมาะสมกับพันธุ์ข้าวโพด พันธุ์ข้าวโพดบางชนิดอาจจะเป๋น อย่างตี้เคยทำมา NK นี่จะเป๋นเมล็ดข้าวโพดจะเป๋นแบบกลม แต่เมล็ดข้าวโพดของแปซิฟิกจะเป๋นเมล็ดแบน เฮาก็เลยว่า ปรับจานข้าวโพดหื้อเป๋น หื้อรูมันเหมาะสมกับขนาดของเมล็ดข้าวโพดเจ้า ปรับเครื่องปลูกหื้อมีระยะวางแถวประมาณ 70 ถึง 75 ระยะวางหลุมอยู่ตี้ประมาณ 20 ถึง 25 เซนติเมตร หื้อเมล็ดหยอดแต่ละหลุมตกอยู่ตี้ประมาณ 1 ถึง 2 เมล็ดต่อหลุม พื้นที่ 1 ไร่โดยประมาณแล้ว เฮาจะ